ป้ายที่พิษณุโลกอะครับที่เขียนว่าไม่เอาพรรค
ครับ อืม
ประชาชนเขมรหรืออะไรพวกนี้ครับ
ครับ
มันเกิดการสร้างสถานการณ์นี้ขึ้นมองไงบ้าง
ครับก็อยากให้ทุกฝ่ายนะครับจริงๆต้องบอกว่าไม่รู้หรอกว่าป้ายนั้นเนี่ยทำจากพรรคการเมืองหรือว่ากลุ่มทางการเมืองหรือว่าทำจากใครนะผมเชื่อว่าการรณรงค์นะครับนำเสนอนโยบายรณรงค์อย่างแข็งขันรวมถึงการแสดงจุดยืนทางการเมืองของตัวเอง นะครับให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยใช้ข้อมูลประกอบตัดสินใจการตัดสินใจในการเข้าคูหาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับไม่ควรที่จะใช้แคมเปญที่สร้างความเกลียดชัง นะครับมาทำลายล้างกันครับ
จะต้องมีการ หาตัวคนทำผิดนะครับลงโทษอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นหน้าที่ของทางกกต.นะครับที่จะต้องทำให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปด้วยความโปร่งใสแล้วก็มีความเป็นธรรม นะเพราะนั้นก็อยากจะฝากให้ทางกกต.เนี่ยช่วยตรวจสอบนะครับแล้วก็ลองดูว่ากรณีนี้เนี่ยใครเป็นผู้กระทำความผิดก็อยากให้ดำเนินการอย่างจริงจังครับ
คุณเท้งและแกนนำของพรรคประชาชนเนี่ยค่ะเดินสายหาเสียงมาได้ประมาณอาทิตย์กว่าละหลังจากที่กกต.เปิดรับสมัครคือตอนนี้เราเริ่มจับทิศทางหรือว่ากระแสของประชาชนได้หรือยังคะเพราะว่าอย่างบางพื้นที่อย่างบางช่วงที่ไปเนี่ยมันก็เจอกับคำถามเดิมๆเรื่องเดิมๆที่อาจจะทำลายเรื่องของความนิยม
ครับ ครับ
ของพรรคประชาชนลงอะไรเงี้ยมีการปรับหรือว่าได้คุยกันไหมคะ
เอาเฉพาะโดยส่วนตัวที่ผมไปแล้วก็ติดตามจากหน้าสื่อที่เพื่อนๆร่วมพรรคได้ไปลงพื้นที่เนี่ยผมเชื่อว่าโดยส่วนใหญ่นะครับผลตอบรับยังค่อนข้างดีถึงดีมากแต่ก็ยังเข้าใจนะครับตัวผมเองก็ได้เจอมาด้วยตัวเองเช่นเดียวกันที่มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนบางส่วนก็เข้ามาตั้งคำถามนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องจุดยืนของพรรคประชาชนต่อกองทัพต่อเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือเรื่องอื่นๆนะก็ไม่ได้ทำให้หวั่นไหวไม่ได้ทำให้เสียสมาธิ สิ่งที่พวกเราต้องทำต่อไปก็คือการลงพื้นที่แบบนี้แหละครับให้เจอคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจ การทำงานที่ผ่านมาของอดีตพรรคก้าวไกลจนถึงพรรคประชาชนในปัจจุบันแล้วก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะเข้าไปทำความเข้าใจกับพวกเขาให้มากขึ้นครับ
อย่างบางเสียงเขาก็แนะนำแล้วว่าให้เน้นเรื่องของนโยบายเกี่ยวกับปากท้องประชาชนเรื่องเศรษฐกิจมากกว่าเรื่องของกฎหมายต่างๆเรื่องแก้รัฐธรรมนูญอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราจะรับเรื่องนี้ไว้ไหมคะ
ครับ ก็พูดอยู่ทุกวันอยู่แล้วครับอย่างตอนที่เวทีปราศรัยที่ขอนแก่นรวมถึงตลอดเวทีปราศรัยที่ผ่านมาของผมบนรถแห่ต่างๆเนี่ยก็จะเน้นเรื่องนโยบายเศรษฐกิจปากท้องด้วยไม่แพ้กันนะครับเพียงแต่ว่าประเด็นที่ออกไปตามหน้าสื่อต่างๆบางทีก็อาจจะเป็นประเด็นที่อาจจะมีการโต้เถียงกันค่อนข้างเยอะนะก็อยากจะขอใช้โอกาสในทุกๆเวทีนะครับการแถลงข่าววันนี้รวมถึงในเวทีดีเบตรวมถึงทุกโอกาสที่ได้เจอประชาชนก็จะเข้าไปนำเสนอเพื่อนโยบายเพื่อปากท้องมากยิ่งขึ้นครับ